ນອນໄດ້ ແມ່ບອກ ແມ່ບອກໃຫ້ລຸກນອນ ມື້ອື່ນຈັ່ງອອກ. ໄຫ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບປ້າຈ່ອຍຄືເກົ່າ ນ້ອງວາດສະໜາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຄຸຍກັບພໍ່ເພິ່ນຢ່າມື້ກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເพิ่นເລີຍອາລົມດີ ໄດ້ຍິນສຽງພໍ່ເພິ່ນ. ເອົາລະ ບໍ່ ໄຖ ອີຫຼ້າດີໃຈບໍ່? ບໍ່ລູກບໍ່? ເອີຍ ດີໃຈບໍ່ ໄດ້ຄຸຍນຳອີພໍ່ບໍ່? ບໍ່ລູກບໍ່? ເອີຍ ຊິນອນງ່າຍບໍ່ບາດນີ້? ບໍ່ ອີຫຼ້າຊິນອນງ່າຍຢູ່ບໍ່ບາດນີ້? ຫຶ? ຫຶ? ເອີຍ ເອີຍ ໄຫເດີ້ ໄຫ ໄຫ ເອີຍ ໄຫ ເອີຍ ໄຫ ບໍ່ ໄຫ ໄຫລູກ ຫຶ? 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 ແນມຫຍັງຫັ້ນນະ? ອີຫຼ້າແນມຫາຫຍັງ? ວ່າ ແນມຫາຫຍັງເດ້ນີ້? ແນມຫາຫຍັງເດ້ນີ້? ວ່າ ບໍ່ລູກ ຫຶ? ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ໄຫ ຫຶ? ຫຶ? ເຮີ້ຍ ເບິ່ງແມ່ດຶງເສື້ອໃຫ້ ເອີ ຕື່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄດ້ເວລາລໍພໍ່ເພິ່ນແຫຼະ ພໍດີພໍ່ ກໍເລີຍພໍ່ເพิ่นໂທມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກະວ່າງມື້ກີ້ນີ້ເນາະ ດິ້ນຢູ່ຈັກໂມງແລ້ວຊິນອນອີກບາດນີ້ ບໍ່ລູກ ເອີຍ ຢ່າຈົກຕາລູກລະ ຫຶ? ຫຶ? ເອີຍ ບໍ່ມີຄົນຫອມແກ້ມໄດ້ມື້ນີ້ ບໍ່ມີພໍ່ບຸນຫອມໄດ້ມື້ນີ້ ບໍ່ ອີພໍ່ບໍ່ໄດ້ຫອມແລ້ວມື້ນີ້ ອີແມ່ຫອມແທນ ອີແມ່ຫອມແທນມື້ນີ້ ອີແມ່ຫອມແທນ ອີແມ່ຫອມແທນ ແກ້ມນ້ອຍນີ້ນະ ບໍ່ ບໍ່ ເອີຍ ເຮັດດອກ ໄຫ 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 ເອີຍ ใส ใส อยากไปไส ไปนอนนำเอื้อยพาบ่ ไปนอนนำอันอ้ายทิดบ่หั่นนะ ไปนอนนำน้าพากับอ้ายทิดบ่ซะ บ่ เอ้ย ใสลูก ใส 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 เอ้ย มักนอนนึ่งๆ แน่นะพี่น้อง เพิ่นมัก เอ้ย เอ้ย ใส ใส เฮ้ย บ่นอนง่ายบ่เฮ้ย มื้อนี้เฮ้ย บ่เฮ้ย เจ้าบ่นอนง่ายบ่ลูก บ่ลูกบ่ บ่นอนง่ายบ่มื้อนี้บ่ หืม หืม บ่เฮ้ย นอนทำไม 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 ปูไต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  ปูไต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  ปูไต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  มาดู มา ปูไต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  ปูไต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  ขึ้นนะ ขึ้นนะ ขึ้นเด้ บ่ บ่ เฮ้ย อีพ่อบุญคุยเป็นสมุงยังบ่อยากบางบ่ บ่ลูกบ่ เออ ลาวคิดฮอดเจ้าบ่ บ่ลูกบ่ บ่ บ่ เอ้ย ลาวคิดฮอดเจ้าติ เจ้าบ่ได้คิดฮอดลาวบ่ซะ บ่ เจ้าคิดฮอดลาวอยู่บ่ เอ้ย คิดฮอดลาวบ่ คิดฮอดลาวแฮงบ่ บ่ บ่ลูกบ่ เอ้ย อีหล่าคิดฮอดแฮงบ่ลูก เอ้ย โอ้ย เอ้ย คิดฮอดพ่อบุญแฮงติลูก เอ้ย เหรอ เอ้ย คนน้อยๆ ก็จักคิดฮอดอะดิ คนน้อยๆ ก็จักอะดิวะ เอ้ย ตอนบ่ได้คุยกับพ่อมันเหงาบ่ คุยกับพ่อแล้วมันมา อ๋อ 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 บ่ บ่ วางแล้วบัด อ๋อ บ่ลูกบ่ บ่ เอ้ย ยาย คิดฮอดแล้วบ่ บ่ เอ้ย พ่อบุญบ่อยู่ ลักไปนาบ่ ว้าย ไปบ่ ไปนา ไปหาแม่ตู้บ่ ไปหาแม่ตู้เนาะ ลักไปโลดเนาะ พ่อบุญบ่อยู่เนาะ เออ ลักไปหาแม่ตู้โลดเนาะ เนาะ ไปบ่ ไปบ่ แม่สิพาไป แม่พาย่างไปโลด เฮ้ย เฮ้ย ใสลูก ใส ใส เฮ้ย หาหยังอันนี้ อีหล่าหาหยังเด้ กะบุกกะบับอยู่เด้อันนี้ บ่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย ใส คือบ่นอนเด้ คนน้อยๆ นี่คือบ่นอนเด้นี่ บ่ บ่ดอก จักโมงอีหล่าสินอนนี่ ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ดอก หึ หึ ไผ ไผ อีหล่าแนมหยังอะ อีหล่าแนมหยัง วะ วะ อีหล่าแนมหยังคักแท้ ปูตาย ตาย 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 ปูตาย ตาย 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 ปูตาย ตาย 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 ตายดอก หึ นอนแท้แม่ แม่นอนปะเด้นี่ ลูกบ่นอนจักเทื่อนี่ วะ หึ หึ ใช่ดอก เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เบิ่ง ใช่ดอก ไผ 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 บิดคิงเพิ่น บ่ ว้าย ว้าย อย่ามาฮ้องอยู่บาดนี่ สิเป็นตายนอนง่ายอยู่บ่อันนี้ บ่ คึกหยังอันนี้ บ่ บ่เด้อ บ่ เฮ้ย ไผ ไผ อย่าโชว์หลายพุงน่ะ นอนลูกหลานนอน บ่นอนง่ายบ่ หึ หึ บ่ดอก เอ้ย เอ้ย ไผดอก ไผ หึ แนมหยังคักแท้ อีหล่าแนมหยัง ฮะ หาวะหาวาอยู่หักบ่นอน จนเท่าเพิ่นอยากนอนเองพี่น้องเอ้ย อันกล่อมก็บ่นอน ซำฮอดเวลาเพิ่นอยากนอน กล่อมเพิ่นก็ดิ้นบุบบัมบัมคือเก่า ปล่อยเพิ่นเมื่อยออก่อน เอาละ ว่า เอ้ย ไส หึ ไส หึ นอนบ่ นอนบ่ นอนตะแคงบ่ มา แม่ตบตูดให้มา แม่ตบตูดให้มา บ่นอนง่ายบ่ บ่ ฮึ บ่ ฮะ บ่นอนง่ายบ่เฮ้ย หาว่าหาว่าอยู่หาบ่นอนเฮ้ย แม่ใช้ออกไปนอนนำอ้ายทิดพุ้นเด้นี่ คำเจ้าบ่นอนง่ายนี่ ออกไปนอนนำอ้ายเด้อ นำอ้ายกับนำน้าเด้อ เด้อ เด้อ แม่นอนปะได้นี่ เมื่อคืนนี่โตก็บ่นอน บ่ บ่ลูก บ่ บ่ เมื่อคืนนี่คือบ่นอน เมื่อคืนนี่นะ แบบนี้ก็คือบ่นอนหน่อยฮะ เฮ้ย คนน้อยๆ ยังนี่คือบ่ยอมนอน คนน้อยๆ นี่นะ ว่ะ คนน้อยๆ นี่นะ คนน้อยๆ นะ อุ้ย อุ้ย ขืนเลย ขืนเลย ไปได้สั่งเลย ยังเลย หมาน้อยนี่ หมาน้อยนี่ คือบ่นอนเนี่ย หมาน้อยนี่ ว่ะ แม่นบ่ หมาน้อยบ่ บ่ เป็นหยังตานะ คือสีดุแท้เบ้อ แม่เบิ่งให้ คันบ่ บ่ ลูกคันบ่ โอ้ย ยิ้มนะ ใจละลายแล้วนี่ บ่ ยิ้มมานะ ใจละลาย เบิ่ง เบิ่ง อย่าเฮ็ดมือนะ อย่าเกาหน้าลูกได้ลูก เบิ่ง เบิ่งหา เบิ่งหา แม่เบิ่งเล็บอยู่ ยาวอีกแล้วจักเบิ่ง เบิ่งแม่เบิ่งนี่ นี่ ยังอยู่ ยังบ่ทันได้ยาว ยังบ่ทันได้ยาว <laughs> เอาละ ไป ไป เฮ้ย <laughs> แม่บ่ปากนำ มันนิ่งแล้วนี่ บ่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย หาวอยู่หากบ่นอน ไปลูก ไป อีหล่าจ่มหยัง หึ เบิ่งคือเกาอยู่แท้ เบิ่ง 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 แม่เบิ่งให้เบิ่ง อีหล่าคันบ่ลูกบ่ คันบ่ ฮะ ฮะ บ่ แม่คืออาบน้ำให้ลูกสะอาดอยู่ หึ คันบ่ คือเทียแต่เกาแท้ หึ มาหน่อย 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 มักบ่ แม่เปลี่ยนหมอนให้ มักบ่ มักบ่หมอนน้อยนี่ มักบ่ บ่ ส่วนมากนี่บ่ค่อยมักแน่ หมอนนี่น้อยเจ้าของนี่ มักจังหมอนเปแม่นะนี่ บ่ บ่ หา บ่มักพี่น้องเอ้ย เอาหมอนเพิ่นให้นี่บ่มัก โอ้ โดย เดี๋ยวแม่ มักหมอนเดียวๆ แม่นี่บ่ บ่ มักหมอนเปแม่นี่ เอ้ย หมอนเจ้าของอะบ่มัก คือบ่มักหมอนเจ้าของนะ บ่ หืม หืม จังได๋ ดีใจบ่ได้หมอนเปแม่นะ หืม หืม คือบ่มักหมอนเจ้าของนะ บ่ หมอนเจ้าของคือบ่มัก บ่ลูก หืม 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 บ่ หืม หืม เฮ้ย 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 บ่ เฮ้ย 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 บ่ลูก ใช่ ใช่ หา คันหัวแล้วบัดนี้ บ่ คันไปทุกที่บัดนี้ บ่ ฮะ หืม หืม ໃສ? ຈົ່ມຫຍັງ? ບໍ່ ຈົ່ມຫຍັງເຮີ້ຍ? ເຫິງມື້ໃດໂຕຊິນອນເຮີ້ຍ? ບໍ່ເຮີ້ຍ? ຈົ່ມພີເດີເດ້. ບໍ່ ຈົ່ມພີເດີ. ຈົ່ມອີ່ຫຍັງເດ້? ນອນໄດ້ ແມ່ບອກ ແມ່ບອກໃຫ້ລູກນອນ. ມື້ອື່ນຈັ່ງອໍ. ມື້ອື່ນກ່ອນ. ມື້ນີ້ນອນສາ ມັນເລິກແລ້ວ. ບໍ່ນອນບ່າຍບໍ່? ບໍ່ເຮີ້ຍ? ບໍ່ນອນງ່າຍບໍ່? ບໍ່ດອກ ຮະ? ຢ່າຫຼຸດມືລູກຫຼ້າ. ຢາກນອນຢູ່ແຕ່ບໍ່ນອນ. <laughs> ຄັກແຫຼະອັນນີ້. ແມ່ຊິໃຫ້ໃຜກໍມານອນຫຍອກເຈົ້ານີ້? ໃຫ້ນ້າພາບໍ່? ນ້າພາມານອນຫຍອກບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່. ພໍນ້າພາຫຍອກກໍບໍ່ເອົາອີກ. ແມ່ໄປກໍແນມຫາແມ່ອີກຄືເກົ່າ. ວ້າຍ ບໍ່ດອກ. ຫຶ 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 ເຮີ້ຍ. ຫຶ ຫຶ ໃສ ເບິ່ງແດ່ນີ້ ກິນນົມຫຼາຍນີ້ ນີ້ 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 ມັນອ້າແລ້ວນີ້ ນີ້ ກະດຸມອ້າແລ້ວນີ້ ນີ້ ເຈົ້າກິນຫຼາຍນີ້ ກະດຸມອ້າແລ້ວນີ້. ໃສ ໃສດອກ ມີຫຍັງ ມີຫຍັງນີ້ ຢາກນອນລະບໍ່? ຢາກນອນລະບໍ່? ໄດ້ເວລາແມ່ຕົບຕູດລະບໍ່? ອີຫຼ້າຊິນອນບໍ່? ບໍ່ ຟັງ ຟັງ ຟັງແມ່ເວົ້ານີ້ ອີຫຼ້າຊິນອນບໍ່? ອີຫຼ້າຊິນອນບໍ່? ແມ່ຕົບຕູດໃຫ້ນີ້. ອ້າວ ຄົນເກັ່ງແມ່ງໍແງແລ້ວບາດນີ້. ບໍ່ ບໍ່ລູກ ບໍ່ ຊິງໍແງບໍ່ຊະ? ຈະມາຮ້ອງຫຼັງແທ້. ຢ້ານ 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 ຢ້ານ. ວ້າຍ ເບົາໆ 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 ຢ້ານ ຢ້ານ.
ບໍ່ຢ້ານບໍ່? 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 ຮ້ອງດັງແທ້. ຮ້ອງໃຜນີ້? ຮ້ອງໃຜນີ້? ຮ້ອງໃຜນະ? ຮ້ອງຫາໃຜນະ? ອີພໍ່ລາວບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃດ. ເຈົ້າຮ້ອງຫາໃຜ? ແມ່ນັ່ງຢູ່ນີ້. ລູກຮ້ອງຫາໃຜ? ຮ້ອງຫານາພາບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ ນາພານອນກັບອ້າຍທິດຢູ່ນອກ. ໄປຫາລາວບໍ່ຊະ? ໄປຫາລາວບໍ່? ໄປຫາລາວບໍ່? ແມ່ຊິພາໄປນີ້. ບໍ່ ໄປບໍ່? ໄປບໍ່? ໄປຫາລາວບໍ່? ຮະ? ບໍ່ລູກ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໂອເຄ ໃຫ້ກິນນົມແລ້ວ ໄດ້ຊິໃຫ້ນອນແລ້ວບາດນີ້. ດຽວຊິກ່ອມ ຫາວິທີກ່ອມເພິ່ນອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າເພິ່ນຊິນອນບໍ່. ເບິ່ງນີ້ຄືຊິຢາກອໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ ບໍ່ ເອີຍ ບໍ່ລູກ ບໍ່ ຊິນອນຢູ່ບໍ່ ແມ່ຊິກ່ອມນີ້? ຮະ ເຈົ້າຊິນອນຢູ່ບໍ່? ລຸກມາອໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກໂມງແລ້ວເພິ່ນຊິນອນມື້ນີ້. ຊິອຸ້ມເພິ່ນຫ້ວນຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ. ເບິ່ງ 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 ແມ່ເຊັດໃຫ້ເບິ່ງ ເປື້ອນແລ້ວນະ. ເປື້ອນແລ້ວ ເປື້ອນແລ້ວ ເປື້ອນແລ້ວ. ວ້າຍ ເປື້ອນແລ້ວ ເປື້ອນແລ້ວ. ບໍ່ລູກ ຮະ ຫື ເມື່ອຍແລ້ວບໍ່? ເມື່ອຍອໍແລ້ວ ເຕີມພະລັງບໍ່ບາດນີ້ບໍ່? ເຕີມບໍ່ບາດນີ້? ບໍ່ລູກ ຮະ ເອີຍ ອີຫຼ້າເຕີມພະລັງບໍ່ລູກບໍ່? ບໍ່ ເຕີມພະລັງບໍ່ລູກ ເມື່ອຍບໍ່? ໂອ້ ແມ່ບອກໃຫ້ນອນ ເຈົ້າບໍ່ນອນ ເຈົ້າກໍອໍ ອໍຢູ່ ບໍ່ນອນຈັກເທື່ອ ບໍ່ລູກ. ຫື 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 ເອີຍ ຊ່າງເດ້ ໝານ້ອຍ ໝານ້ອຍເອີຍ ໝານ້ອຍຂອງແມ່ເອີຍ ບໍ່ ບໍ່ລູກ ບໍ່ ເອີຍ <laughs> ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ຊິກ່ອມເພິ່ນນອນກ່ອນພຸ້ນນະ. ດຽວເບິ່ງແມ່ມັນມ່ານຢູ່ພຸ້ນນະ ຢ້ານແມ່ໄປໃສ ຈັບໃຫ້ຢູ່ນີ້ນະ ແມ່ຈັບກວດນົມໃຫ້ຢູ່ນີ້ ນອນນຳກັນນີ້ແຫຼະ ແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃສລູກອະ.
แนมอยู่ เวลาพ่ออุ้มก็แนมอยู่ซี้แหละ โอเค พี่น้องเอ้ย จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ จิกล่อมหลานน้อยนอนก่อนบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ ป้าลุงของวาสนาเอ้ย สาเนาะลูกเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีก่อนลูกละ สบายดีก่อน ว้าย ปากแคบแท้นี่ สบายดีก่อน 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 ว้าย บ่ไหวแล้ว ข่อยหิว บ่ลูกบ่